โซเฟีย นอร์แมน บุตรีดยุคแห่งเอริส คู่หมั้นของเรออนฮาร์ต เธออยากจะล้มงานหมั้นเพื่อที่จะกลายเป็นนางร้าย เพื่อการนั้นเธอจึงม้วนผมของตัวเองเป็นลอนๆ ทั้งๆที่จริงแล้วผมของเธอนุ่มมากๆ เลออนฮาร์ต รัชทายาทแห่งอาณาจักรเอริส สมบูรณ์แบบทั้งหน้าตาและความสามารถ แม้ว่ามักจะมีรอยยิ้มที่อ่านไม่ออกอยู่เสมอ
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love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 .
บุตรีดยุคแห่งเอริส คู่หมั้นของรัชทายาท โซเฟีย นอร์แมน มีแผนการอยู่
ข้าจะล้มเลิกการหมั้นให้ได้เลย จริงๆก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษหรอก เจ้าชายเลออนฮาร์ตผู้ที่มีทั้งหน้าตาและสติปัญญาล้ำเลิศ แต่ฉันรู้ รอยยิ้มที่อ่านไม่ออกนั่นแทนที่จะดูอ่อนโยนมันทำให้ฉันขนลุกมากกว่า ฉันอยากจะแต่งงานด้วยความรัก แล้วก็อยากให้เขามีครอบครัวสุขสันต์เหลือเกิน ฉันจะยุติความสัมพันธ์บ้าๆนี่ซะ และฉันก็มีแผนในใจไว้แล้วด้วย ฉันจะกลายเป็นนางร้าย ในนิทานโรแมนต์เรื่องหนึ่ง เจ้าชายยกเลิกการหมั้นกับคู่หมั้นที่แสนจะใจร้าย และได้คู่ชีวิตเป็นเลดี้คนที่ศักดิ์ต่ำกว่า ใช่ ฉันจะกลายเป็นคู่หมั้นที่ถูกทิ้ง และเด็กสาวที่เจ้าชายจะรักจนทิ้งเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ไปก็จะปรากฏตัวขึ้นมา คนนั้นก็คือลูกสาวของบารอน ถ้าทำให้เจ้าชายนั่นตกหลุมรักเธอได้ ความรักที่เหนือกว่ายศถาบรรดาศักดิ์ก็จะสมบูรณ์ และด้วยความบังเอิญ เลดี้คนนั้น ฉันและเจ้าชายก็จะเข้าเรียนในปีนี้พร้อมๆกัน นี่มันชะตาลิขิตชัดๆ ฉันจะแกล้งเด็กคนนั้นไปเรื่อยๆ ตลอด3 ปีในโรงเรียน สุดท้ายที่พิธีจบการศึกษา ฉันจะเผชิญหน้ากับอีเวนต์ถอนงานหมั้น และฉันจะถูกตราหน้าว่าเป็นนางร้ายจากเจ้าชาย สมบูรณ์แบบมาก สมบูรณ์แบบจนน่ากลัวเลยล่ะ <laughs> ไม่คิดงั้นหรอโคอี้
คุณหนูสุดยอดไปเลยค่ะ
หลังจากนั้น ฉันก็พยายามอย่างหนัก ทั้งดัดผมตัวเอง มีผู้ติดตาม และเป็นที่หนึ่งของโรงเรียน แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่คาดการณ์ผิดไปหน่อย ฉันดันไม่รู้ว่าต้องแก้ยังไงนะสิ ในฐานะว่าที่ราชินี ฉันรู้ว่าต้องหลีกเลี่ยงการถูกแกล้งยังไง แต่ไม่ได้เรียนเรื่องการเป็นคนแกล้งนี่สิปัญหา ฉันอยู่ปีสองแล้ว แต่ยังไม่ได้แกล้งอะไรจริงจังเลย ทำไงดี
อย่าแกล้งกันสิ
ได้โอกาสละ ช่างไร้มารยาททำตัวก่อแก่ผู้ชายในที่สาธารณะอย่างนี้เนี่ยนะ
เอ๊ะ ขอโทษค่ะ
น้ำเสียงแบบนั้นช่างหยาบกระด้างเสียจริง จริงๆเพิ่งโดนมาจากอาจารย์สอนมารยาทแต่ก็พอได้แหละ ชุดนั่นเชยจังนะ ไม่มีเงินซื้อชุดใหม่เหรอ น่าสงสารจัง ดูสิทุกคน การเต้นแบบขุนนางชั้นล่างล่ะ เหมือนเด็กอนุบาลไม่สิ เด็กอนุบาลยังเต้นได้ดีกว่านี้เลย
คุณหนู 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 มีข่าวลือว่าเจ้าชายจะยกเลิกงานหมั้นค่ะ
ในที่สุด ช่วงหลังๆเด็กคนนั้นก็ดูเริ่มจะชินแล้วด้วย ความพยายามเห็นผลแล้ว
สมกับที่เป็นคุณหนู
ตอนที่ได้เจอกับเจ้าชายฉันจะเกาะติดเขาไม่ไปไหนเลยล่ะ และข้าจะทำตัวให้เป็นนางร้าย ข้าจะทำตัวไม่ดีใส่ผู้หญิงที่เข้ามาคุยด้วย ที่แย่ที่สุดเลยใช่ไหมล่ะ
สมบูรณ์แบบไปเลยค่ะคุณหนู
<laughs> สมกับเป็นเธอจริงๆโคอี้ เธอเข้าใจฉันทุกอย่างเลย ฉันสมบูรณ์แบบเกินไปจนฉันกลัวใจตัวเองด้วยซ้ำ ฉันเกลียดความรุนแรง ฉะนั้นฉันจะไม่ใช้กำลัง เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเธอจะน่าสงสารเกินไป พอรู้ตัวอีกครั้งเวลาก็ผ่านไป3 ปีแล้ว ตอนนี้ก็เป็นที่รู้กันว่าฉันกำลังกลั่นแกล้งลูกสาวบารอนนั่น รวมถึงเรื่องที่เจ้าชายตกหลุมรักเลดี้คนนั้นอย่างจังด้วย ทุกอย่างเป็นไปตามแผน อย่างที่คิดเลย ฉันนี่มันอัจฉริยะจริงๆ
ทรงผมนั่น เสียดายผมสวยๆของคุณหนูออกนะคะ
ฟังนะโคอี้ นางร้ายมากับผมดัดลอนเสมอนั่นแหละ ถ้านางร้ายสวยกว่านางเอกก็ไม่มีประโยชน์นะสิ เราต้องทำตัวเยอะๆเข้าไว้
คุณหนู ข้าขอโทษ
มีอะไรเหรอโคอี้
ไม่มีอะไรค่ะ อะจะถึงเวลาแล้ว
เป็นอะไรไปนะ แต่ที่เหลือก็ดูปกติดีนี่นา ฉันชนะแล้ว ในที่สุดก็สำเร็จจนได้
เลดี้โซเฟีย นอร์แมน การหมั้นระหว่างท่านกับฝ่าบาทถูกยกเลิกแล้ว
ว่าไงนะคะมาแล้ว สุดยอดไปเลยรีบๆหน่อยสิจะยังดีใจไม่ได้ถามเหตุผลเป็นพิธีก่อนแล้วกัน ขอทราบเหตุผลจะได้ไหมคะจะได้เนียนมากเงียบไปเลย
เจ้าอิจฉาในตัวลูกสาวบารอนจึงได้กลั่นแกล้งเธอ ข้ามีหลักฐานมากมาย
ค่ะ เลดี้โซเฟียใจร้ายกับข้ามาก ข้ากลัวเหลือเกิน นางฉีกสมุดของข้าทิ้งต่อหน้า ทำลายชุดของข้า ทั้งยังต่อยและชกข้าด้วยค่ะ
เยอะไปหรือเปล่าแต่ว่าช่างเถอะ
พวกเรายังมีคำให้การจากเพื่อนของท่านด้วย
โอ้โดนทางหลังแล้วเนี่ย
มีข้อคัดค้านอะไรหรือไม่
อย่างที่ว่าไปนั่นแหละข้ายอมรับว่าข้าแกล้งยายคนสกปรกนั่นจริง ไม่เอาน่าเร็วเข้าปล่อยฉันให้เป็นสามัญชนสิ ข้าขอยอมรับบาปนั้น
เดี๋ยวก่อน จะดีกว่า ถ้าเจ้าดูร้อนรนมากกว่านี้นะ
พูดอะไรของท่าน เป็นอะไรขึ้นมาอีกเนี่ยทั้งๆที่จะได้ happy ending แล้วแท้
งั้นขอถามอะไรเจ้าสักหน่อย เลดี้คนนี้ชื่ออะไร
ๆเอ๊ะ แย่ละฉันไม่รู้ชื่อเธอนี่นา ก็ฉันไม่ได้สนใจเธอขนาดนั้นเออ
ไม่รู้เหรอ แปลกจังนะ จากคำให้การของเลดี้เจ้ารอชื่อเธอด้วยนี่ เอ๊ะ ไม่รู้สึกว่าแปลกเหรอ ในเมื่อเจ้าไม่รู้ชื่อของเธอเลยเนี่ยนะ
ยายลูกสาวบาลอน
ยังมีเรื่องแปลกๆอีกนะ เธอบอกว่าชุดเดรสราคาแพงใช่ไหม ลูกสาวบารอนที่มีปัญหาทางการเงิน จะเอาชุดราคาแพงๆมาจากไหนล่ะ
นั่นของขวัญจากที่บ้าน
นอกจากนั้น นางจะทำลายเสื้อของคนคิดว่าสกปรกงั้นเหรอ ถ้าคิดอย่างนั้นจริง น่าจะรู้สึกว่าไม่อยากจับมากกว่านะ นี่ โซเฟีย เจ้ารู้ไหมว่าทำไม ผู้ติดตามของเจ้าถึงยอมสารภาพ
ไม่ใช่เพราะว่าพวกนั้นไม่ชอบข้าหรือ
ผิดแล้ว ข้าจ่ายเงินพวกนางต่างหาก
วะอะไรนะ
ให้ตายเถอะ พวกนั้นปากหนักชะมัด แต่พอจะใช้กำลังก็ยอมกันแล้วนะ พออย่างนั้นเลยตกใจมากเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนข้าโอ้ง
อย่างไม่น่าเชื่อ การแกล้งของโซเฟียเป็นแค่การแสดง
พูดออกไปแล้ว อ่า พวกนั้นแค่จะปกป้องข้า แต่แค่คำโกหกไม่ทำให้ความผิดของข้าหายไปหรอก
คิดไว้แล้วว่าตอบอย่างนั้นเลยไปถามนักเรียนทุกคนมาแล้วล่ะ
ว่าไงนะ
ไม่มีใครเห็นเจ้าทำลายชุดของเธอ หรือหนังสือ หรือเตะต่อยทุบตีเลย
ข้าทำในที่ที่ไม่มีคนต่างหาก
เอ๊ะแปลกอีกแล้ว ออเลน ขอฟังคำให้การของลูกสาวบารอนหน่อย
พะยะค่ะฝ่าบาท นางทำลายชุดและหนังสือของข้าในที่สาธารณะที่ทุกคนเห็น
<laughs> มันขัดแย้งยังกันยังไงล่ะ
คู่หมั้นของเจ้าชายไม่มีทางใช้กำลังในที่สาธารณะหรอก โง่หรือบื้อเนี่ย
หลังจากรวมหลักฐานทุกอย่างด้วยกัน การที่โซฟีจะใช้กำลัง มันดูไม่แปลกไปหน่อยเหรอ
นั่นน่ะสิ เหมือนลูกสาวบารอนจะเข้าใจผิดไปเองนะ ตอนที่เลดี้โซเฟียเตือนที่ปาร์ตี้น้ำชาก็คิดแค่ติดเรื่องมารยาทเฉยๆเองนี่นา
แย่ละสิ ทุกคนเริ่มคล้อยตามแล้ว
ข้าถูกเลดี้โซเฟียกลั่นแกล้งจริง ข้าโกหกตอนบอกว่าที่สาธารณะ
โกหก งั้นแปลว่า เจ้าหลอกข้าสมาชิกราชวงศ์งั้นหรือ
เอ๊ะ
ถ้าเปลี่ยนคำให้การกลางคันก็หมายความว่าบอกตัวเองโกหกนะสิ ลูกสาวบารอนนั่น ไม่คิดว่าจะโง่ได้ขนาดนี้
<laughs> เริ่มทำสีหน้าดีแล้วนี่โซเฟีย แล้วเธอแกล้งเลดี้คนนั้นจริงหรือเปล่า ถึงแม้ว่าจะไม่รู้แม้แต่ชื่อเนี่ยนะ
มันจบแล้ว ล้มเหลวไปหมด ใครจะไปคิดว่าลูกสาวบารอนจะโง่ขนาดนี้อ่ะ
นะ เธอว่าใครโง่นะ
นั่นไงหลุดนิสัยจริงๆออกมาแล้ว ความผิดเธอนั่นแหละที่ทำแผนการฉันล่มน่ะ ทั้งที่เตรียมทุกอย่างไว้ให้แล้วแท้ๆ ถ้าเธอโกหกแบบมีรายละเอียดขนาดนั้นก็ต้องมีข้อขัดแย้งอยู่แล้วสิ เธอเล็งตำแหน่งชายารัชทายาทด้วยสมองอย่างนั้นน่ะเหรอ อย่ามาทำให้ขำหน่อยเลย ขอประทานอภัยเขาแค่โมโหไปหน่อย
หืย
<laughs> นี่สิสุดยอด โซเฟียกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
เจ้าชายเลออน เชื่อข้าเถอะนะคะ เลดี้โซเฟียกลั่นแกล้งข้าจริงๆ
<laughs> เออ เจ้าคิดว่าข้าชอบเจ้าจริงๆงั้นเหรอ แย่หน่อยนะ บารอนออเดน ถูกสงสัยในคดีฉ้อโกง ข้าแค่สืบเรื่องนั้น จากเจ้าที่เป็นลูกสาว ที่เจ้าโกหกเรื่องนี้ ก็พอดีเลย ครอบครัวของเจ้ามาถึงจุดจบแล้วนะ ยักยอกเงิน ฉ้อราชวังหลวง คำให้การเท็จ แต่ก็ไม่ให้เกียรติองค์ชายและคู่หมั้น น่าเสียดายที่แผนการของเจ้ามันเสียเปล่าแล้วล่ะนะ
ท่านหมายถึงอะไร
หมายถึงแผนการยกเลิกงานหมั้นไงล่ะ เมดของเจ้าสารภาพแล้ว
โคอี้เพราะอย่างนั้นเลยทำตัวแปลกๆงั้นสิ
พอได้ยินอย่างนั้นก็เลยคิดว่า ถ้าข้าทำลายแผนการของเจ้าทิ้ง ข้าคงได้เห็นใบหน้าดีๆของเจ้า นี่ไง แบบที่เจ้ากำลังทำอยู่เลย ประสบความสำเร็จอย่างงดงามเลยล่ะ ได้เห็นอะไรดีๆตั้งหลายอย่าง
อะปล่อยข้าเถอะค่ะ
ไม่อยากอะ จริงๆมันก็ชัดเจนอยู่นะ เจ้าที่ถูกเรียกว่าสตรีผู้สูงศักดิ์ จู่ๆก็ทำตัวร้ายขึ้นมา อย่างไรก็ต้องสงสัยไว้ก่อนถูกไหม ข้าอุตส่าห์เฝ้ามองเจ้ามา10 ปีเลยนี่นา
10 ปี
เจ้าแพ้แล้วล่ะ โซเฟียที่รัก รักแรกของข้า
อะอะไรกัน
ตั้งแต่นี้ไป ข้าจะผูกมัดเจ้าไว้กับข้า ด้วยโซ่ตรวนที่ชื่อว่าชายารัฐทายาท
ข้าขอปฏิเสธ
แต่ข้ากลับดีใจที่ข้าจะได้แต่งงานกับคนที่ข้ารัก มันจะต้องมีความสุขมากแน่ๆ
หลังจากนั้นเจ้าชายเลออนฮาร์ดและเลดี้โซเฟียก็ได้แต่งงานกัน พวกเขาได้กลายเป็นสามีภรรยาที่แสนรักใคร่กลมเกลียว
โซเฟีย วันนี้ก็น่ารักเหมือนเคยเลย สายตาของเจ้าก็ยังงดงาม
หุบปากไปเลยไอ้เจ้าชายซาดิส
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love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 .
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นลิงก์แนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ